ครับก็สวัสดีช่วง เช้าๆครับ วันนี้เราก็จะมาดู งานที่ได้รับ ทำไว้นะครับ มีโอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับก็ ลูกค้าเอามาเมื่อวานนะครับ บอกว่ามันไม่ติด อาจากการตรวจ เช็คแล้วนะครับ เบื้องต้น อันดับแรกคือ น้ำมันเครื่องแห้งนะครับ
Oh no!
อย่างที่สองคือ น้ำก็แห้ง ซึ่งตอนนี้ก็ ลอง เติมน้ำและน้ำมันเครื่อง ต้องมาลุ้นนะครับว่าจะ ใช้ได้หรือไม่นะครับ
Two hours later.
ครับก็หลังจาก ตรวจเช็คแรงอัดแล้ว ไม่น่าจะ รอดนะครับ ไม่มีแรงอัดเลยครับ เบาหวิว เช็ควาล์วแล้วก็ไม่ยันนะครับ ครับสรุปอาการนี้ต้องรอถามลูกค้าแล้วครับ ว่าจะทำเครื่องใหม่ไหม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ